ปลาดุกผัดพริกแกงนะคะ หอมมาก
วันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดปลาดุกกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า
ใส่กระเทียม
เจียวน้ำมันให้ร้อนใส่กระเทียม ตำลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลย เจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ใส่พริกแกงอันนี้ซื้อมาสำเร็จรูปถุงละ5 บาทเองค่ะ ก็คั่วให้หอมเลยเนาะผัดให้หอมเลย สำคัญตรงนี้แหละเพราะว่าเราทำแบบ ไม่ได้เอาปลาไปทอดนะคะเนี่ยใส่ปลาสดๆก็ต้องสำคัญตอนที่เราคั่วพริกแกงให้หอมเลยค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปคั่วให้หอมพริกแห้งเอามาคั่วแบบนี้มันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเมนูนี้คือไม่ค่อยมีน้ำมันที่เยอะเกินไป คั่วให้หอมเลยค่ะ ชอบกระทะใบนี้10 กว่าปีแล้วยังใช้ซื้อกี่ใบก็ไม่ได้ดั่งใจใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะหอมแขกนะคะตัวนี้ให้มันหอมค่ะ ใส่ลงไป คือคั่วให้หอมเลย เพราะว่าซื้อพริกแกงมามันเขาไม่ได้ใส่มาเยอะนะกระเทียมหอมอันนี้คือ น้ำปลากับ มะขามเปียก ใส่เพื่อดับกลิ่นคาว อันนี้คือน้ำปลาแท้หยดลงไปพอประมาณนะคะเพราะพริกแกงเขามีเกลืออยู่ด้วย เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะก็ผัดให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราจะมาปรุงเครื่องนะคะเมนูปลาดุกผัดพริกแกงนี่ไม่ได้เอาไปทอดนะคะจะใส่ปลาสดนะคะอันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะใส่ลงไป นิดหน่อยกะเอานะคะ เสร็จแล้วก็จะปรุงรส ด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสไปสักครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อความแซ่บ <laughs> เพื่อความแซ่บค่ะอันนี้คือปลาดุกนะคะเสียดายได้ปลาตัวเล็กมา แต่ก็อร่อยดีเนาะใส่เข้าไปซื้อแล้วก็ให้เขาทำให้ใส่ช่องฟิตไว้เอาออกมาเอามาผัด ก็คือไม่ต้องเอาไปทอดนะคะเพราะว่าไม่อยากที่จะกินไขมันที่เยอะเกินไปนั่นเอง ตอนนี้ก็คือผัด เครื่องให้มันเข้ากับปลานะคะ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก ทำง่ายด้วยเนาะ ทำง่ายสุดๆเลย ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะ ที่จริงวาริพินจะวางให้มันสุกกว่านี้แต่นี่คือวาริพินตัดออกไปบ้างนะคะอันนี้คือเติมน้ำนะคะ คือผัดพอให้มันเข้าพริกแกงได้ที่ก็เติมน้ำเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกนิดหนึ่งนะคะ ให้ปลามันสุกดี น้ำประมาณ2แก้วอะค่ะ ปลาประมาณกิโลนึง เสร็จแล้วเราจะปิดฝาไว้สักครู่นะคะ ปิดฝาไว้สักครู่เลยค่ะ คือให้น้ำมันงวดนะคะ เห็นไหม น้ำมันจะเริ่มงวดเริ่มแห้งก็ใส่มะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยวดับกลิ่นคาว ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ สัก3ลูก แล้วก็ ใบกะเพราค่ะ หอมเลยแหละ จะบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ใบกะเพราเขาออกกลิ่นหอม แล้วก็ มะเขือเทศออกรสเปรี้ยวอะค่ะ ให้พอสุก เนี่ยเห็นไหมน้ำจะงวดเลย มันก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ จะไม่ค่อยคาวค่ะ ก็ผัดสักครู่นะคะ
โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ
เสร็จแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ มีความหอมใบมะกรูดเวลากินนะคะ สมุนไพรใบมะกรูด เมนูนี้ได้สมุนไพรหลายชนิดเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยจ้า น่ากินมากเลยอะ ดู Wariphin กิน อร่อยมากค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามคลิปของ Wariphin นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ โรยใบมะกรูด บ๊ายบาย
เสร็จแล้วนะคะ ปลาดุกผัดพริกแกงของเรา สวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากจ้า จะให้ดู